สวัสดีค่ะ ครูอ้ำนะคะ มาพบกันอีกครั้งในคลิปสุดท้ายของเนื้อหาสถิติบทที่ 4 ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้ นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการแจกแจงปกติ และการแจกแจงปกติมาตรฐาน รวมทั้งการหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน และตัวแปรสุ่มปกติไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ นักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการแก้ปัญหากันต่อค่ะ จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะคะ ใช้ความรู้เกี่ยวกับการแจกแจงปกติ และการแจกแจงปกติมาตรฐานในการแก้ปัญหา เนื่องจากในคลิปนี้ นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเปอร์เซนไทล์ที่นักเรียนได้ศึกษามาแล้วในบทที่ 3 เราก็จะมาทบทวนกันก่อนนะคะ เปอร์เซนไทล์เป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูล โดยแบ่งข้อมูลที่เรียงจากน้อยไปมาก ออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน จึงประกอบด้วยเปอร์เซนไทล์ที่ 1 2 3 ไปจนถึง 99 โดยเปอร์เซนไทล์ที่ i เมื่อ i เป็นสมาชิกของเซต 1 2 3 ไปจนถึง 99 เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ pi หมายความว่าเมื่อแบ่งข้อมูลที่เรียงจากน้อยไปมาก ออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน เปอร์เซนไทล์ที่ i จะเป็นค่าที่มีจำนวนข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่าค่านี้ อยู่ประมาณ i ส่วน หรือร้อยละ i ของข้อมูลทั้งหมด และมีจำนวนข้อมูลที่มีค่ามากกว่าค่านี้ อยู่ประมาณ 100 ลบ i ส่วน หรือร้อยละ 100 ลบ i ของข้อมูลทั้งหมด ตัวอย่างเช่น เปอร์เซนไทล์ที่ 80 ก็จะเป็นค่าที่มีจำนวนข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่าค่านี้ อยู่ประมาณ 80 ส่วนจาก 100 ส่วน หรือร้อยละ 80 ของข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเมื่อเขียนเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เปอร์เซนไทล์ที่ 80 ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่แสดงในรูปนะคะ เมื่อสักครู่เราก็ได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ ว่าเปอร์เซนไทล์เป็นค่าวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลเชิงปริมาณ โดยแบ่งข้อมูลที่เรียงจากน้อยไปมาก ออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน แต่สำหรับตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง ซึ่งเซตของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่ม เป็นช่วงซึ่งเป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง เราจึงไม่สามารถเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากได้ ในการพิจารณาเปอร์เซนไทล์ของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง เราจึงพิจารณาจากความน่าจะเป็น ซึ่งหาได้จากพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นในช่วงที่เราสนใจ ดังที่นักเรียนได้ศึกษาไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ โดยสำหรับตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x เนื่องจากเราทราบแล้วว่า พื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นทั้งหมดเท่ากับ 1 หรือคิดเป็น 100% ดังนั้นถ้า x เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เราจะได้ว่าข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่า x มีจำนวน px น้อยกว่า x คูณ 100% นั่นคือถ้า px น้อยกว่า x คูณ 100 เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 และ 100 หรือเป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 99 เราก็จะได้ว่าเปอร์เซนไทล์ที่ px น้อยกว่า x คูณ 100 เท่ากับ x เราลองมาพิจารณาจากรูปกันนะคะ สมมุติให้เส้นโค้งในรูปเป็นเส้นโค้งความหนาแน่นของตัวแปรสุ่ม x เราก็จะได้ว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นทั้งหมดเท่ากับ 1 หรือคิดเป็น 100% ของจำนวนข้อมูลทั้งหมด ถ้าเราให้ h เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม h เราก็จะได้ว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นในบริเวณที่แรเงาเท่ากับ px น้อยกว่า x หรือกล่าวได้ว่ามีข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่า h อยู่เป็นจำนวน px น้อยกว่า h คูณ 100% ของจำนวนข้อมูลทั้งหมด ดังนั้นถ้า px น้อยกว่า h คูณ 100 เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 99 เราก็จะได้ว่า h คือเปอร์เซนไทล์ที่ px น้อยกว่า h คูณ 100 ตัวอย่างเช่น ถ้าเราให้ z เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เนื่องจาก pz น้อยกว่า 0 เท่ากับ 0.5 เราก็จะได้ว่า 0.5 คูณ 100 เท่ากับ 50 เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 99 ดังนั้น 0 ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ pz น้อยกว่า 0 คูณ 100 หรือก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ 50 นะคะ หรือกล่าวได้ว่าข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่า 0 มีจำนวน 50% ของข้อมูลทั้งหมด โดยเมื่อพิจารณาจากรูปต่อไปนี้ จะเห็นว่าบริเวณที่แรเงา มีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานทั้งหมด เรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันนะคะ อายุการใช้งานของถ่านไฟฉายชนิดหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ โดยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ 756 และ 35 นาที ตามลำดับ จงหาว่า ข้อ 1 ถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า 791 นาที มีกี่เปอร์เซ็นต์ของถ่านไฟฉายทั้งหมด และข้อ 2 ถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานมากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 สามารถใช้งานได้อย่างน้อยกี่นาที เมื่อกำหนดให้ pz น้อยกว่า 1.645 เท่ากับ 0.95 เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดตัวแปรสุ่มก่อน จากโจทย์นักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะกำหนดตัวแปรสุ่มเป็นอะไรดี เนื่องจากโจทย์กำหนดให้อายุการใช้งานของถ่านไฟฉายมีการแจกแจงปกติ เราก็จะกำหนดให้ตัวแปรสุ่ม x คืออายุการใช้งานของถ่านไฟฉาย เราก็จะได้ว่าตัวแปรสุ่ม x มีการแจกแจงปกติ โดยที่มิวเท่ากับ 756 และซิกมาเท่ากับ 35 จากนั้นเราก็ต้องแปลงตัวแปรสุ่ม x ให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน โดยให้ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา เราก็จะได้ว่า z เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เนื่องจากข้อ 1 เราต้องการหาว่าถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า 791 นาที มีกี่เปอร์เซ็นต์ของถ่านไฟฉายทั้งหมด นั่นก็คือเราต้องการหา px น้อยกว่า 791 ซึ่งก็จะเท่ากับ px ลบมิวส่วนซิกมาน้อยกว่า 791 ลบ 756 ส่วน 35 ซึ่งก็เท่ากับ pz น้อยกว่า 1 เมื่อเปิดตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 0.8413 ซึ่งเขียนแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานในบริเวณดังกล่าวได้ดังส่วนที่แรงเงานะคะ ดังนั้นถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า 791 นาที มีประมาณ 0.8413 คูณ 100 ซึ่งเท่ากับ 84.13% ของถ่านไฟฉายทั้งหมด สำหรับข้อ 2 เราต้องการหาว่าถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานมากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 สามารถใช้งานได้อย่างน้อยกี่นาที นั่นก็คือเราต้องการหาอายุการใช้งานของถ่านไฟฉายที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 นั่นก็คือเราต้องการหาเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราต้องการหาค่า h ที่เป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 หรือก็คือค่า h ที่ทำให้ px น้อยกว่า h คูณ 100 เท่ากับ 95 หรือก็คือ px น้อยกว่า h เท่ากับ 0.95 เมื่อแทน z เท่ากับ h ลบมิวส่วนซิกมาเราก็จะได้ว่า pz น้อยกว่า h ลบ 756 ส่วน 35 เท่ากับ และเนื่องจากโจทย์กำหนดว่า pz น้อยกว่า 1.645 เท่ากับ 0.95 เราก็จะได้ว่า x ลบ756 ส่วน 35 เท่ากับ 1.645 เมื่อคำนวณค่าออกมาก็จะได้ x เท่ากับ 813.575 ดังนั้นถ่านไฟฉายที่มีอายุการใช้งานมากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 สามารถใช้งานได้อย่างน้อย 813.575 นาที สำหรับหัวข้อสุดท้ายจะเป็นการเปรียบเทียบตำแหน่งของข้อมูลโดยใช้ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ก่อนหน้านี้นักเรียนทราบแล้วว่าเราสามารถหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติได้โดยการแปลงตัวแปรสุ่มปกติให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานแล้วอ่านค่าความน่าจะเป็นจากตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน แต่นอกจากนี้เราสามารถใช้ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานในการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่2ชุดขึ้นไปได้ด้วยนะคะ เนื่องจากค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลแต่ละชุดมักจะไม่เท่ากัน บางครั้งจึงไม่สามารถนำข้อมูลแต่ละชุดมาเปรียบเทียบโดยตรงได้ เราจึงต้องแปลงข้อมูลทั้งสองชุดให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลทั้งสองชุดเท่ากัน แล้วจึงเปรียบเทียบค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของข้อมูลทั้งสองชุดนั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ พิมพ์ชนกสอบวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งมีคะแนนเต็ม 100 คะแนนเท่ากัน ได้ 75 และ 72 คะแนนตามลำดับ ถ้าคะแนนสอบทั้งสองวิชาของนักเรียนห้องนี้มีการแจกแจงปกติ โดยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องนี้เท่ากับ 73 และ 16 คะแนนตามลำดับ และค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนห้องนี้เท่ากับ 70 และ 10 คะแนนตามลำดับ จงพิจารณาว่าพิมพ์ชนกเรียนวิชาใดได้ดีกว่ากัน จากโจทย์เราจะเห็นว่าพิมพ์ชนกได้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์มากกว่าวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถสรุปได้เลยไหมคะว่าพิมพ์ชนกเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีกว่าวิชาภาษาอังกฤษ แต่นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบทั้งสองวิชาไม่เท่ากัน นั่นก็เป็นเพราะว่าคะแนนสอบแต่ละวิชาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถในวิชานั้นๆของพิมพ์ชนกเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังขึ้นอยู่กับความยากง่ายของข้อสอบ และวิธีการให้คะแนนของผู้สอนแต่ละวิชาด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราต้องการเปรียบเทียบว่าพิมพ์ชนกเรียนวิชาใดได้ดีกว่ากัน เราจึงต้องแปลงคะแนนสอบทั้งสองวิชาให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานก่อน เพื่อทำให้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบทั้งสองวิชาเท่ากัน ก็คือค่าเฉลี่ยเป็น0และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น1นะคะ แล้วจึงนำค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานมาเปรียบเทียบกัน โดยทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดตัวแปรสุ่มก่อนนะคะ ในที่นี้เราก็จะให้ตัวแปรสุ่ม h และ y คือคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนห้องนี้ตามลำดับ เราก็จะได้ว่าตัวแปรสุ่ม h และ y มีการแจกแจงปกติ โดยที่ mu h เท่ากับ 73 ซิกมา h เท่ากับ 16 และ mu y เท่ากับ 70 ซิกมา y เท่ากับ 10 ต่อไปเราก็ให้ h และ y คือคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษของพิมพ์ชนกตามลำดับนะคะ เราก็จะได้ว่า h เท่ากับ 75 และ y เท่ากับ 72 เราก็จะได้ว่าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ h ก็คือ h ลบ mu h ส่วนซิกมา h เท่ากับ 75 ลบ 73 ส่วน 16 เท่ากับ 0.125 และค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ y ก็คือ y ลบ mu y ส่วนซิกมา y เท่ากับ 72 ลบ 70 ส่วน 10 เท่ากับ 0.2 เมื่อเปรียบเทียบกัน เราก็จะได้ว่าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ h น้อยกว่าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ y นั่นก็แสดงว่าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของวิชาคณิตศาสตร์ของพิมพ์ชนก มีค่าน้อยกว่าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของวิชาภาษาอังกฤษของพิมพ์ชนก ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า พิมพ์ชนกเรียนวิชาภาษาอังกฤษได้ดีกว่าวิชาคณิตศาสตร์ เรามาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ นิติและนิพนธ์เป็นนักเรียนห้องเดียวกัน และเข้าสอบวิชาฟิสิกส์ด้วยกัน นิติได้คะแนนสอบ 55 คะแนน ซึ่งปรับเป็นค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานได้เป็นลบ 0.8 ส่วนนิพนธ์ได้คะแนนสอบ 72 คะแนน ซึ่งปรับเป็นค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานได้เป็น 1.4 ถ้าคะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนห้องนี้มีการแจกแจงปกติ จงหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนห้องนี้ เรามาดูวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดตัวแปรสุ่มก่อนเช่นเคยนะคะ จากตัวอย่างนี้เราก็จะให้ตัวแปรสุ่ม h คือคะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนห้องนี้ เราก็จะได้ว่าตัวแปรสุ่ม h มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเป็นมิวและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นซิกมาซึ่งเราต้องการหานะคะ ต่อไปเราก็ให้ x1 และ x2 คือคะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนิติและนิพนธ์ตามลำดับ เราก็จะได้ว่า x1 เท่ากับ 55 และ x2 เท่ากับ 72 ดังนั้นค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ x1 ก็คือ 55 ลบมิวส่วนซิกมา ซึ่งโจทย์กำหนดว่าเท่ากับลบ 0.8 เมื่อจัดรูปสมการเราก็จะได้ว่ามิวเท่ากับ 55 บวก 0.8 ซิกมา และเนื่องจากค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของ x2 คือ 72 ลบมิวส่วนซิกมา ซึ่งโจทย์กำหนดว่าเท่ากับ 1.4 เมื่อจัดรูปเราก็จะได้ว่ามิวเท่ากับ 72 ลบ 1.4 ซิกมา ตอนนี้เราก็ได้สมการมา 2 สมการ ก็คือมิวเท่ากับ 55 บวก 0.8 ซิกมา และมิวเท่ากับ 72 ลบ 1.4 ซิกมา เราก็นำฝั่งขวาของสมการทั้งสองมาเท่ากัน แก้สมการออกมาก็จะได้ซิกมามีค่าประมาณ 7.73 และได้มิวมีค่าประมาณ 61.18 ดังนั้นค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบวิชาฟิสิกส์ของนักเรียนห้องนี้มีค่าประมาณ 61.18 และ 7.73 คะแนนตามลำดับ จากตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่า ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน อาจเป็นได้ทั้งจำนวนจริงบวกและจำนวนจริงลบ โดยถ้าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานเป็นจำนวนจริงบวก แสดงว่าข้อมูลนั้นมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ย แต่ถ้าค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานเป็นจำนวนจริงลบ ก็แสดงว่าข้อมูลนั้นมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย นอกจากนี้ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ก็จะขึ้นอยู่กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วยนะคะ กล่าวคือ ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีค่าน้อย ก็จะทำให้ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน มีค่ามากกว่ากรณีที่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีค่ามาก เนื่องจากค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน หาได้จากค่าของตัวแปรสุ่มปกติ ลบด้วยค่าเฉลี่ย หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้นยิ่งตัวหารน้อย ก็จะได้ค่าที่มากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ ใช้ความรู้เกี่ยวกับการแจกแจงปกติ และการแจกแจงปกติมาตรฐานในการแก้ปัญหา นักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเปอร์เซนไทล์ของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง โดยสำหรับตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x นักเรียนทราบแล้วว่า พื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 1 หรือคิดเป็นจำนวนข้อมูล 100% ของข้อมูลทั้งหมด ดังนั้นถ้าเราให้ x เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เราก็จะได้ว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นในบริเวณที่แรเงา มีค่าเท่ากับ px น้อยกว่า x หรือคิดเป็นจำนวนข้อมูล px น้อยกว่า x คูณ 100% ของข้อมูลทั้งหมด นั่นคือถ้า px น้อยกว่า x คูณ 100 เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 และ 100 หรือเป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 99 เราก็จะได้ว่า h คือเปอร์เซนไทล์ที่ px น้อยกว่า x คูณ 100 ซึ่งถ้า x เป็นตัวแปรสุ่มปกติ หรือตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เราก็สามารถหาค่า px น้อยกว่า x จากตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้นะคะ และนักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตำแหน่งของข้อมูล โดยใช้ค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน โดยในการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่ 2 ชุดขึ้นไป ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่เพียงใด เนื่องจากค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลแต่ละชุดมักจะไม่เท่ากัน บางครั้งจึงไม่สามารถนำข้อมูลแต่ละชุดมาเปรียบเทียบโดยตรงได้ จึงต้องแปลงข้อมูลทั้งสองชุดให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลทั้งสองชุดเท่ากัน แล้วจึงเปรียบเทียบจากค่าของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานของข้อมูลแต่ละชุด และเช่นเคยนะคะ ก่อนจากกันไป ครูก็ขอฝากแบบฝึกหัด ให้นักเรียนฝึกใช้ความรู้เกี่ยวกับการแจกแจงปกติ และการแจกแจงปกติมาตรฐานในการแก้ปัญหา มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ สำหรับข้อ 2 มีไอคอนรูปคอมพิวเตอร์หน้าข้อ แสดงว่านักเรียนสามารถใช้เครื่องคำนวณช่วยในการคิดได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ